ร้อน ฝนเมื่อวานก็ตกมานิดเดียว 2-3 เม็ด
นี่เราต้องตัด
อ่ะกาย นี่กรรไกรนี่หรอ
แค่ตัดขาดครับ
อ่ะมีดก็มี นี่เอามีดไหม
เดี๋ยวลอง
อาวุธมีทุกอย่างเนี่ยที่ย่านั่งไว้เนี่ย
อยู่เยอะอยู่
<laughs> อ่ะหินก็มี
กินแล้วมีดอ่ะ
มาเอามาเอามาอันนี้มา ตะขอมาโอเค เอารับมีดก่อน จับมีดข้างซ้ายจับหินข้างขวาจับข้างไหนก็ได้ กรีดไปกรีดมาลูก
เนี่ย
มาดูหวาดเสียวทำเอง ถามพี่กรณ์สิได้หรือยัง ไม้พองนี่ของใครของกรณ์เหรอ
ไม่ครับ ไม่ใช่
เหรอ
ไม่พอ
ของเปิ้ล
วันนี้พี่กรณ์มา บ้าน เที่ยวหาน้องหาย่า อาก็หลับ
ตอน จะรอมาเนี่ย
ตัดเลยลูก กายก่อนตอนตัดออกไปหน่อยเผื่อเราจะผูกมันจะได้ผูกเชือกนะ
บินเนี่ย <laughs> ตัดสินใจ
น้องกรณ์ไอ
โคตรเยอะ เยอะจัง
นักฟุตบอลที่หายไปน่ะเป็นไงล่ะ
หายไปอ๋อเขาหนีไปอยู่กับแม่
อ้าวแล้วก็ไม่บอกใคร
น่าจะทะเลาะกับพ่อ
วะหน้าตีนะ แล้วแม่อยู่ไหน
แม่เขาน่าจะแยกกันอยู่ น่าจะทะเลาะกับพ่อ
ไปไหนก็ไม่บอกแล้วให้เป็นข่าวว่าหายก็ตกอกตกใจกัน เป็นหมูป่าเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เป็นเด็กชิดอ่ะมาจากสังกะแพงครับ
อ๋อ ก็ว่าข่าวหงายเหี้ยหายเงียบไป โอ้ปุ๋ยทั้งนั้นเลยน่ะ ว้าว เออระวังระวังลูก
ไปดึงมันขึ้น
ยากันยุงอ่ะลูก
ดับละ
เออ กะก่อนไปกายไปเอามาจุดใหม่เอาขวดมาด้วย เพราะเรายังไม่เสร็จงาน
อ๋อ
นี่เอาวางไว้นี่ไปเอาไฟแช็กมา ไฟแช็กกับขวดมา ขวดเล็กก็ได้ลูกขวดสปอนเซอร์อยู่แถวนั้นอ่ะใต้โต๊ะน่ะ อ๋อมันแห้งแล้วเหรอ จับโยนไปริมรั้วนะลูก
เขียวเลย
ฮะเออ ใช่ ตายแล้ว ขึ้น
ข้ามจริง
โอ้สร้อยทองช่วยทำงาน เอาโยนไปในรั้วนะลูก <laughs> คุณนิว คุณนิวนี่มันจะให้ป๊าป๊าไปอยู่ทางโรงเรียนนั่นน่ะ
น่าจะ
<laughs> ฟังแล้วนะ <laughs> เอาไปเป็นนักฟุตบอลไป <laughs>
เขามีอะไรของมัน
ฮะ